วันนี้กองทุนรวมคนไทยใจดี เดินหน้ามาเกือบครบสองปีแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสในช่วงนี้มารายงานความคืบหน้าโครงการต่างๆที่กองทุนได้ให้การสนับสนุนไว้ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราสนับสนุนไปแล้วประมาณ ยี่สิบหก โครงการ คิดเป็นเม็ดเงิน ยี่สิบ ล้านบาทเศษแล้วนะครับ เมื่อพูดถึงโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนรวมคนไทยใจดี จะมีประเภทของโครงการหลากหลายไป ไม่จำกัดเฉพาะอยู่เพียงมูลนิธิหรือองค์กร การกุศลทั่วไปเท่านั้น ยังมีหน่วยงานภาคเอกชน รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ ต่างๆเข้ามาขอรับการสนับสนุนจากกองทุนรวมคนไทยใจดีด้วยเช่นกันนะครับ ตัวอย่างเช่น ของบริษัท Learn Education นะครับที่ผลิตสื่อพัฒนาการเรียนการสอนด้านวิทย์คณิตศาสตร์นะครับ และแม้แต่หน่วยงานภาครัฐอย่างเช่น สาขาวิชากิจกรรมบำบัดในคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล รวมถึงโรงพยาบาลลำสนธิในจังหวัดลพบุรี โครงการเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าเงินที่ กองทุนรวมคนไทยใจดีได้ให้การสนับสนุน ได้มาจาก หลากหลายส่วนของหน่วยงานภาคสังคมที่ทำให้ มีโอกาสทำดีแก่สังคมได้ เราจึงยินดีที่เงินตรงนี้มีส่วนช่วย สนับสนุนให้คนจากหลากหลายภาคส่วนได้มีโอกาสทำดีแก่สังคม และก็สำหรับเงินสนับสนุนโครงการเรามีแนวคิดแบ่งแยกเป็น สองแนวทางด้วยกันก็คือ แนวทางที่หนึ่งเรามุ่งต่อชีวิตให้คนไทยนะครับ เป็นโครงการที่ช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือด้อยโอกาสให้พ้นจากภาวะทุกข์ยาก และสามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติ ในแนวคิดที่สองก็คือเป็นโครงการที่สร้างอนาคตให้คนไทย จะเป็นโครงการที่สร้างเสริมคุณธรรม ความรู้ ความเป็นอยู่ ความรับผิดชอบ และความมีส่วนร่วมของคนในสังคม เพื่อการแก้ไขปัญหาที่สำคัญ และพัฒนาสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ขอย้ำว่าเงินสนับสนุนโครงการต่างๆของกองทุนรวมคนไทยใจดีเหล่านี้ ไม่ใช่เงินบริจาคหรือการบริจาคเงินแบบทั่วๆไปที่เราเคยทราบกันนะครับ แต่คือเงินที่ทุกท่านลงทุน ในกองทุนคนไทยใจดี ซึ่ง เราจะนำค่าธรรมเนียมการจัดการกองทุนส่วนหนึ่ง มาใช้ในการสนับสนุนโครงการต่างๆ นั่นก็หมายความว่าเงินลงทุนของทุกท่าน ยังคงอยู่นะครับไม่ได้หายไปเหมือนกับการส่งมอบเงินบริจาคให้กับกิจกรรมต่างๆที่เราเคยทราบ และก็เงินลงทุนก้อนนี้หากทุกท่านอดทนในการลงทุนได้ในระยะยาว ก็สามารถจะสร้างผลิดอกออกผลกลับคืนให้กับท่าน เพราะว่า เงินที่ท่านลงทุนนั้นจะไปลงในหุ้นของกิจการที่สนใจสังคมสิ่งแวดล้อม สนใจเรื่องธรรมาภิบาล สนใจเรื่องต่อต้านคอร์รัปชัน ที่เรียกว่า อี เอส จี ซี เป็นต้นครับ ซึ่งกิจการที่สนใจสังคมสิ่งแวดล้อมธรรมาภิบาลหรือต่อต้านคอร์รัปชันที่เรียกกันว่า อี เอส จี ซี นั้น มี แนวโน้มที่จะเป็นกิจการที่มีความยั่งยืน เพราะว่าเป็นกิจการที่สนใจสิ่งแวดล้อมต่างๆ การประกอบธุรกิจของเขาก็มักจะได้รับการยอมรับหรือมีการต่อต้านจากสังคมและสิ่งแวดล้อมที่น้อย ในขณะเดียวกันก็ทำให้ สังคมทั่วไปเชื่อมั่นและเชื่อถือการบริหารจัดการของบริษัทนั้นๆเป็นต้น เพราะฉะนั้นโดย สากลแล้วกองทุนประเภทนี้เนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนที่ดี แล้วก็มีความยั่งยืนนะครับ มีหน่วยงานต่างๆเคยสรุปรวบรวมผลลัพธ์ของการลงทุนของกองทุนประเภท อี เอส จี ซี แล้วก็ปรากฏว่าผลตอบแทนการลงทุนไม่ด้อยกว่าการลงทุนมาตรฐานที่เป็นหุ้นทั่วไป และบางขณะก็มีผลตอบแทนที่ ถือว่าดีกว่าเป็นต้นครับ ครับกองทุนรวมคนไทยใจดีของเราก็จะมุ่งมั่นที่จะทำดีเพื่อสังคมต่อเนื่องไป ก็ขอเรียนเชิญชวนนะครับว่าให้ทุกท่านมาร่วมทำดีกับพวกเราในกองทุนรวมคนไทยใจดี กองทุนที่ทำดีได้ตั้งแต่บาทแรกของการลงทุนขอเชิญชวนครับ